โอ้โหลุงปุ้น ลุงปุ้น <laughs> แม่ให้นอนเฝ้าวิเศษ ฮะ แม่ให้นอนเฝ้าวิเศษแล้วทำไมดูที่เนี่ย นอนทางแข้งทางขาอยู่คนเดียวโอ้โหดูกันบ้างไหมเนี่ยฮะ ดูวิเศษบ้างไหม ให้นอนเฝ้าวิเศษนะเนี่ย ฮะ ดูเนี่ยวิเศษตกหมอนเนี่ยทำไมไม่เอาขึ้น ฮะลุงปุ้น ปุ้นเอ้ย ดูสิเนี่ยวิเศษหัวตกหมอนเนี่ยตัวตกไปทางโน้นแล้วเนี่ย อืมเฝ้ากันยังไงเนี่ยฮะ เฝ้ากันยังไง หืม นอนเฝ้าแล้วตัวเองหลับคนเดียวเลยเห็นไหมน่ะนอนทางแข้งทางขาอยู่นั่นน่ะโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ปุ่นเอ้ยอุ้ยกำลังหลับสบายเลยแม่ แม่มาปลุกทำไมแม่เสียงดังทำไมนี่แม่ คนจะหลับแม่ เออวิเศษก็นอนไปสิแม่ปุ้นจะหลับของปุ้นน่ะแม่ อืม วิเศษนอนก็นอนไปสิแม่ <laughs> ไอ้อ้วนดูก็นอนสิเนี่ย ไอ้อ้วนเอ้ยเอาวิเศษหันหน้าไปหาลุงปุ้นหน่อย อึบอึบอึบ อึบ ทางนี้หน่อยลูก อึบ อืม อ่ะ เฝ้ากันไปเฝ้ากันมาหลับนะคะ แม่บอกว่าให้ดูวิเศษให้หน่อยแม่จะไปเอาข้าวให้ตัวเล็ก ให้ลุงปุ้นดูวิเศษให้หน่อย ลุงปุ้นเขาก็นอนเฝ้า นอนเฝ้าเสร็จลุงปุ้นก็หลับ ใคร โชกุน <laughs> โชกุนเสียงดังเหนียวเหนียวปั้นปั้นต้มมาหาแม่มาต้มมา ต้มครับต้มมาหาแม่มา หาแม่ครับลูก เด็กๆไปไหนกันหมด จ้าเอสตาสตองไปไหนลูก ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเป็นหวัดก็หายแล้วนะคะ ตอนที่เด็กๆป่วยแม่เกียงไม่ได้บอก เอฟ ซี นะคะเพราะว่าแม่เกียงกลัว เอฟ ซี จะเป็นห่วงนะคะ ก็มีจามบ้างนิดหน่อยนะคะเด็กๆช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะจามกันนะคะก็จะมีข้าวกล้อง เอ่อสาวบต นะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ กล้วยหอมกล้วยหอมก็ดีขึ้นแล้วนะคะแม่เกียงให้กินยาแก้หวัดกันนะคะ แล้วก็จะมีคนที่เป็นเป็นหนักตอนนี้คือ เอ่อ มันแก้วนะคะแม่จะให้ไปดูมันแก้วนะคะ คือแม่เกียงเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าบอก เอฟ ซี ให้รู้นะคะว่าน้องๆไม่สบายกันนะคะ กลัว เอฟ ซี เป็นห่วงนะคะ มันแก้ว มันแก้วครับ มันแก้วครับ ดูหน้าหน่อยลูกดูหน้าหน่อยเร็วดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยอึบอึบอึบดีขึ้นยังดูสิ ดีขึ้นแล้วนะคะ จากหน้าที่เขาแบบว่า ตาแทบลืมไม่ขึ้นเลยนะคะตาแดงมากตาแดงจนจนแบบ บวมเลยนะคะ ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะคะแม่เกียงให้อยู่ในกรง เขาเป็นเยอะกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็มีมะยมเป็นก่อนเพื่อนนะคะมะยมเป็นก่อนแล้วก็มะยมดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็จะมีข้าวปั้นนะคะมีหลายหลายคนเลยนะคะที่เป็นหวัดกันนะคะหน้าหนาวทีไรปีที่แล้วก็เหมือนกันนะคะปีที่แล้วนี่แม่นกน้อยของเราเนี่ยเป็นหวัดเป็นหวัดมากเลยนะคะนกน้อยของเราตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะก็จะเป็นหวัดมากกว่าเพื่อน ทีนี้มานี่ก็คือมีเนี่ยค่ะ มันแก้ว นะคะแล้วก็มะยมนะคะ แล้วก็ข้าวปั้น ข้าวกล้องสาวบต กล้วยไข่นะคะ เป็นหวัดกันนะคะ แม่เกียงพอลูกดีขึ้นแล้วแม่เกียงถึงมาบอก เอฟ ซี ให้ทราบกันนะคะ กินใหญ่เลย จ้าเอ๋ดอกแก้วล่ะคะ ชีต้าชีต้าเป็นไงลูกชีต้า ทำไมมันเช็ดไม่ออกตรงเนี้ยฮะมันเช็ดไม่ออกเนี่ย ชีต้าน่าสงสารมากๆเลยนะคะ สงสารตอนที่น้องเดินเร่ร่อนน่าสงสารมากๆเลย ตอนนี้หนูไม่ต้องเร่ร่อนอยู่คนเดียวแล้วนะลูกเนาะอยู่กับแม่แล้วนะ ชีต้าคนเก่งนะครับโอ้ยชีต้าเด็กๆที่มาจากบ้านวิเศษอ่ะไม่ดื้อไม่ซนเลยนะคะ แต่ว่าโอเลี้ยงจะผอมนะผอมมากเลยนะคะแม่เกียงก็กำลังจะให้เขาได้กินอาหาร เยอะๆนะคะเผื่อเขาจะอ้วนขึ้นนะคะ แฮงๆว่าไงลูกว่าไงครับ แฮงๆเหรอลูก แฮงๆโอเลี้ยงไม่รู้ไปไหนน่าจะอยู่ตรงบ้านทรายทองนู่น อยู่ตรงนู้นนะคะเมื่อกี้แม่ก็ไปเจอตรงนู้นเอามากินข้าว ต้องแยกกลุ่มให้กินนะคะต้องให้กินขังเดี่ยวให้กิน มันวิ่งกัน สนุกสนานกันใหญ่กลุ่มเนี้ย ห้องนี้เป็นห้องที่เขาวิ่งเล่นสนุกกันมากนะคะ เขาวิ่งกันสนุกมากห้องนี้เขาจะมาอยู่กันส่วนมากเขาชอบมาอยู่ห้องนี้กัน เขาสนุก อ่ะลุงปุ้นตื่นแล้วเหรอไม่เฝ้าวิเศษแล้วเหรอลูกลุงปุ้น ตื่นแล้ว ไม่เฝ้าวิเศษแล้วตื่นแล้ว อิ่มยังลูกอิ่มยัง อิ่มยัง อุ้ย <laughs> เพิ่งป้ายตาให้ ตอนแรกมีไข้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะดีขึ้นเยอะเลย เอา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 ดอกแก้ววิ่งใหญ่เลย <laughs> ดอกแก้ววิ่ง อันนี้มาดอกแก้วหาแม่มา ดอกแก้วเอ้ยหาแม่วิ่งมานี่มา เร็ว วิ่งมาลูก ขวัญข้าว เอฟ ซี ถามหาหนูอุ้ยวิ่งกันใหญ่ ไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนมันวิ่ง <laughs> สามสี เออ ข้าวเหนียวลูก มาลูกมาอืมขวัญข้าวเหรอคะ อ่ะอ่ะอืม อืมขวัญข้าว เอฟ ซี ถามหาหนูลูก เอฟ ซี ถามหาขวัญข้าว จ้า ขวัญข้าวอ้วนเอาเอาเอาวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย มากินนมมาดอกแก้ววิ่งโอ้โห วิ่งสี่คูณร้อยมาสามสีวิ่งมาเร็วๆสามสี พุงก็ย้อยวิ่งมา สามสีวิ่งมา <laughs> วิ่งไม่ไหวละ ขวัญข้าวก็อ้วน ข้าวเหนียวข้าวปั้น เอ้าแล้วใครเฝ้า เขาปั้นเหรอลูกเขาปั้นฟันเขาปั้นเฝ้าพิเศษเหรอฮะ ปั้นเฝ้าพิเศษเหรอครับสลับกันกับลุงปุ้นเหรอลูก เอ้ยสลับกันเหรอ ฮะ เอ้าทำไมสะบัดขาแบบนั้นน่ะ ฮะพิเศษ <laughs> สะบัดขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหรอลูกฮะ เอ้ยเก่งจังเลยเนี่ย ฮะ งำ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 มองกล้วยไข่ กล้วยไข่เดินมาใกล้ใกล้แม่ สายตามองอีกแล้วดูสายตา ดูสายตามองกล้วยไข่ ดูดูดู พร้อมที่จะเอาเรื่องพร้อมที่จะบวก ดูร้ายมาก นี่กล้วยไข่มาอยู่ใกล้แม่นะคะ นั่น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  ร้ายมากๆเลย ร้ายจริงๆ เฮ้ย แม่มีคนเดียวก็ให้คนอื่นเขาเขาจับมั่งสิลูกหืม ให้คนอื่นเขามาใกล้แม่บ้างสิลูก แม่มีคนเดียวนะ ฮะแม่ไม่ได้มีหลายคนนะ <laughs> ไม่มีคนเดียวนะ เออ มาแล้วลุงปุ่นลุงปุ่นปุ่นเอ้ย มาเฝ้าน้องเร็ว ไปนู่นแหละ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ